เพราะว่าตอนนี้ก็มีดอกไม้ เหมือนเป็นสวนดอกไม้ ถ้าเพิ่งบ่ฮู้ว่ามีมาแต่โดนแล้วไป เดี๋ยวเฮาย่างเลาะๆเล่นฝั่งพุ้นเบิ่งครับ ว่ามันสิมีอิหยัง เดี๋ยวนำน้องโลมามา ก็สิมีคนนอนอยู่แบบเป็นหม่องพักผ่อนได้สำหรับวันหยุด ก็สิมี ฮะ ไปไหน ตากล้องบ่ตามน้องโลมามาเลยอะ ตากล้องไป บ่ไป ย้านเห็นคน บ่ ก็อยากย่างไปพุ้นเด้ครับ อยากย่างไปเล่นเบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่ แต่บรรยากาศดีครับ บรรยากาศบ่คิดว่ามันสิมีจั่งซี้เนาะ แบบ ถ้าแบบว่างๆก็ชิลๆก็มาเล่นก็ได้ เดี๋ยวเราลองย่างไปฝั่งพุ้นเบิ่ง อึบ อึบ โอ้ น้องดอกไม้ น้องล้มแล้ว งง น้องโลมาบ่ได้เฮ็ดเด้อ เป็นพยานให้เด้อ มัน